สำคัญผิดว่า อย่าง Santi Asoke นี่ เป็นพวก นอกรีตไม่ถูก ของเขานี่ มันต้องกินเนื้อ พวกนี้ไปกินเจตามเทวทัต
เจแล้วเหมือนวัวเหมือนควาย
เออ
มีคนพูดอย่างนี้เยอะมากเลยค่ะขนาดพระ
เยอะเนี่ยตอนเนี้ยออกมาโจมตี
ที่ พระที่ดังๆก็ตอบคำถามโยมที่ถามไปแบบนี้ค่ะว่า
เออ
กินเจมันไม่ได้ช่วยอะไรก็เหมือนวัวเหมือนควายอะไรเงี้ยเขาก็กินผักกินหญ้า
ก็เขามีความรู้แค่นั้นนะว่าคนกินเจเนี่ย ก็คือคนที่มีความรู้เท่าวัวเท่าควาย เขาก็บอกตัวเขาเองว่าอ๋อเขาเองเขามีความรู้เท่าวัวเท่าควาย
นั่นละเพราะท่าน
แต่เรากินเจเนี่ยเรารู้ว่าเราไม่ได้มีความรู้แค่วัวแค่ควาย
ค่ะ
เรารู้มากกว่านั้นเรารู้ถึงกรรมถึงวิบากซึ่งเป็นโลกุตระของพระพุทธเจ้า แต่เขายังไม่มีความรู้ทางโลกุตระเขาไม่รู้กรรมรู้วิบากเขาไม่เชื่อกรรมเชื่อวิบาก เขาไม่รู้ว่ากรรมวิบากมันเกี่ยวข้องอะไรกับการมีกรรม ที่จะต้องไปมีการกระทำการกระทำกินการกระทำจิตผูกพันการกระทำจิตชอบการกระทำชังเขาไม่มีความรู้ตรงนี้เขา ก็พูดตามจริงของเขาเพราะว่าเขามีความรู้เท่างัวเท่าควาย
โอ้ยเพราะท่านแบบว่าเขาฟังในคงควันออกหูได้
อ้าวก็จริง ก็เราไม่ได้มีความรู้เท่าวัวเท่าควายอย่างที่เขาพูด
เออก็จริงนะ
มันก็จริง
พ่อท่านคะแล้วอย่างเนี้ยเขาก็จะมีวิบากมากเลยนะคะที่แนะนำคนแบบเนี้ยค่ะ
มันก็มีสิมีวิบากมากสิ
แต่ผมสังเกตอยู่ว่าคนเหล่านี้เขาก็จะไม่พูดหรอกว่า กินเจจริงๆแล้วเนี่ยกินเจ ทั้งที่ก็รู้นะกินเจมันดีกว่ากินเนื้อ ใครๆก็รู้ แต่เขาไม่พูดอ่ะเนี้ย <laughs> ไม่บอกอืม
ขนาดท่านอะไรนะพุทธวจนะอะค่ะก็ตอบแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยก่อนที่โอจะมาเจอพ่อท่านจะมาเจอโศกเนี้ยค่ะโอก็เคยมีปัญหาเนี้ยค่ะคือเราอะอยากจะกินเจพอเทศกาลกินเจจบแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากกินต่อแต่มันไม่มีให้กินละเราก็ไม่มีปัญญาในการที่จะไปหาแล้วก็อยากรู้ว่ากินเจมันดียังไงแล้วกินเนื้อสัตว์มันบาปยังไง หาหนังสือมาอ่านนะคะ มีเจออยู่เล่มหนึ่งเขาเขียนอย่างนี้เลยค่ะว่า กินเนื้อสัตว์ไม่บาปหรอกคือเป็นเพราะว่าวัวควายเขาก็กินหญ้าไม่งั้นเขาก็แบบไปนิพพานกันหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเอ๊ะพระรูปนี้ก็ดังด้วยนะเราก็รู้สึกว่า เราไม่บาปเราเหมือนเราก็จะเชื่อไปนิดนึงอ่ะแต่ว่าเราคือไม่ได้มาเจอคำสอนพ่อท่านมันก็ไม่มีปัญญาที่จะแบบไปเจอของใหม่ ก็จะแบบอ๋อไม่บาปก็คือไม่บาปก็ไม่ได้คิดอะไรมากเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า แทนที่ว่าแสวงหาแล้วจะได้รู้ความจริงก็ไม่รู้
ความรู้เท่างัวเท่าควายก็จะรู้เรื่องบาปเรื่องไม่บาปได้ไง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ แต่ของพ่อท่านเนี่ยอธิบายละเอียดแบบ
อืม
อธิบายละเอียดมากๆถ้าเขาได้มาฟังแล้วก็ได้มาศึกษาจริงๆก็ต้องเข้าใจ
เออ
แต่เขาไม่เปิดใจมากกว่า
เออ
ไม่
ใช่ครับ
คือว่าเขาปกป้องกิเลสของเขามากกว่า
นั่นแหละก็ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ปกป้องด้วย
กิเลส
ไม่อ่า
แล้วก็หรือไม่รู้ไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้
เขาไม่รับอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้เขา innocent นะเขาไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้เขาก็พูดไปตามภาษาเพราะว่าเขามีความรู้เท่างัวเท่าควายไง
อืม โอ้ ความรู้เรื่องนี้อ่ะ
แต่ก็สงสัยอย่างนะคะอย่าง
ใช่เขามีความรู้เรื่องกรรมวิบากนี่เท่างัวเท่าควาย
อืม
ถ้าเขารู้ความเป็นกรรมเป็นวิบากนี่อย่างผู้รู้ที่เป็นอาริยะของศาสนาพุทธ ก็จะไม่กินเนื้อสัตว์
ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือความรู้ระดับเดรัจฉานด้วยฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ยังไม่พ้นยังไม่พ้นยังไม่เป็นพระอาริยะระดับโสดาบันเพราะว่ายังไม่พ้นติรัจฉานโยนิ
แต่ก็แปลกดี
ใช่
ก็คือความรู้ระดับวัวควาย
ใช่
ก็ถูกอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็กินเนื้อสัตว์ไป
อืม
เออ
โยม โยมกลัวมากเลย <coughs> กลัวเป็นเดรัจฉาน
<laughs>